สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับประจำวันที่ 28 กันยายน 2564 พี่น้องคนไทยทุกคนครับวันนี้มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 ที่ดีขึ้นเป็นลำดับนะครับแต่จำเป็นครับที่พี่น้องคนไทยทุกคนต้องช่วยกันนะครับระวังอย่าให้มีการแพร่ระบาดได้เกิดขึ้นอีกนะครับทำได้ง่ายๆ2อย่างครับอย่างแรกคือสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าที่กระชับกับใบหน้าปิดปากปิดจมูก โดยใช้หน้ากากอนามัยอยู่ชั้นในหน้ากากผ้าอยู่ชั้นนอกก็จะดีเป็นอย่างมากครับจะช่วยกันป้องกันได้ดีขึ้นนะครับทำร่วมกับการเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรเมื่อท่านจะพบปะผู้คนผู้ใดก็แล้วแต่ครับ จำเป็นครับต้องทำจะช่วยกันลดการระบาดเป็นอย่างดีครับทีนี้มาดูครับผู้ที่ติดเชื้อในวันนี้นะครับพบว่ามีผู้ติดเชื้อในวันนี้ต่ำกว่า 10,000 แล้วนะครับคือ 9,489 รายนะครับเป็นการติดเชื้อในประเทศ 9,210 รายจากต่างประเทศ 10 รายจากเรือนจำ 269 รายนะครับแล้วก็ทำให้เรามีผู้ที่ติดเชื้อสะสมทั้งหมด 1,581,415 รายครับวันนี้เรามีผู้ที่เสียชีวิต 129 คนนะครับทำให้เรามีผู้เสียชีวิตสะสมทั้งหมด 16,498 คนครับแล้วก็วันนี้ยังมีอีก 116,711 รายอยู่ในโรงพยาบาลนะครับเป็นโรงพยาบาลสนาม 82,000 กว่ารายโรงพยาบาลหลัก 33,000 กว่ารายครับ มาดูนะครับผู้ที่เสียชีวิต 129 คนในวันนี้เป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าอายุ ชาย 65 หญิง 64 ครับเท่ากันนะครับใกล้เคียงกัน อายุตั้งแต่ 25-96 ปีครับนะครับแล้วก็ค่ามัธยฐานนะครับก็คือ 71 ปีก็หมายความว่าคนสูงอายุครับมีโอกาสเสียชีวิตมากกว่ามาดูตัวเลขเลยครับจะเห็นว่า ผู้ที่อายุมากกว่า 60 ปีเที่ยวนี้เสียชีวิต 74% นะครับแต่ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 60 ปีนะครับผู้ที่มีเรื้อรังจะเสียชีวิต 15% ไม่มีโรคเรื้อรังเสียชีวิต 11% ครับนะครับผู้ที่มีโรคเรื้อรังนะครับส่วนใหญ่แล้วคือความดันโลหิตสูงเบาหวานไขมันในเลือดสูงอ้วนโรคไตแล้วก็ติดเตียงครับนะครับเที่ยวนี้ครับเราพบว่าผู้ที่เสียชีวิตเที่ยวนี้นะครับติดมาจากคนรู้จัก 54 คนในครอบครัว 8 คนในพื้นที่อาศัย 64 คนนะครับเพราะฉะนั้นครับในครอบครัวดีขึ้นเยอะนะครับแสดงว่าพี่น้องระวังเป็นอย่างมากคนที่รู้จักครับต้องระวังนะครับอย่าลืมครับสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างให้ดีครับมาดูจังหวัดที่เสียชีวิตนะครับเราพบว่ากรุงเทพมหานครมี 25 คนนะครับ ปริมณฑลมี 14 คนภาคใต้มี 22 คนครับ ภาคตะวันออกบวกกับภาคกลางนะครับมี 46 คนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมี 11 คนภาคเหนือมี 11 คนครับนะครับ มาดูต่อครับมาดูต่อว่า ตัวเลขการแพร่ระบาดในวันนี้นะครับตัวเลขเป็นวันแรกครับที่เราต่ำกว่า 10,000 คนนะครับคือมีทั้งหมด 9,489 คนด้วยกันนะครับแล้วก็น้อยกว่าเมื่อวานนี้ 799 คนครับนะครับเป็นการติดเชื้อในประเทศ 9,210 คนตัวเลขที่สำคัญก็คือ การที่มีผู้ที่ติดเชื้ออยู่ในโรงพยาบาลนะครับซึ่งลดจากเดิม300กว่ารายเหลือ 8,823 รายครับนะครับแล้วก็การติดเชื้อในชุมชนนะครับพบว่าน้อยลงนะครับน้อยลงกว่าวันก่อน500กว่ารายเหลือเพียง387รายครับนะครับแสดงว่าขณะนี้การแพร่ระบาดเริ่มดีขึ้นทั้งในชุมชนและก็ในโรงพยาบาลนะครับแล้วก็เรือนจำมี269รายนะครับติดเชื้อจากต่างประเทศมี10รายเสียชีวิตครับเที่ยวนี้มีมากกว่าเมื่อวานนี้28รายครับเป็นเสียชีวิต129คนด้วยกันนะครับที่มาดูครับจังหวัดต่างๆที่มีการแพร่ระบาดครับเรียนแล้วนะครับว่าจังหวัดไหนคนเยอะจะมีการแพร่ระบาดเยอะก็คือกรุงเทพมหานครเยอะที่สุดนะครับก็ปริมณฑลก็มีเยอะนะครับแล้วก็ต่อไปก็เป็นจังหวัดใหญ่ในภูมิภาคต่างๆครับมาดูตัวเลขครับตัวเลขวันนี้นะครับจะเห็นว่าลดลงแทบทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าอัตราส่วนของต่างจังหวัดครับจะมีการแพร่ระบาดมากกว่าคือลดลงน้อยกว่าในกรุงเทพมหานครมาดูนะครับ ดู10จังหวัดแรกครับเราจะเห็นว่ากรุงเทพมหานครเที่ยวนี้เหลือเพียง 1,000 กลางๆเลยครับคือ 1,557 รายนะครับเมื่อวานนี้เป็นเกือบๆกลางๆนะครับ 1,700 กว่าราย ในจังหวัดต่างๆนะครับจะไม่มีตัวไหนจังหวัดไหนที่มีเกิน 1,000 รายเลยนะครับจังหวัดที่มีมากที่สุดก็คือสมุทรปราการชลบุรีครับ700 กว่ารายซึ่งนับว่าดีครับลงมานะครับปัตตานีเหลือ400 กว่ารายครับ นครศรีธรรมราชนราธิวาสเหลือ300กว่ารายนะครับยะลาสงขลานครศรีธรรมราชระยองเหลือ200กว่ารายครับเพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้นะครับดีขึ้นเป็นลำดับครับถึงแม้ไม่มีบางพื้นที่ที่มีสูงขึ้นบ้างนะครับทีนี้ผู้ที่มาจากต่างประเทศครับนะครับเที่ยวนี้มี10รายครับมาจากอิสราเอล1รายเยอรมนี2รายไอร์แลนด์1รายญี่ปุ่น1รายครับในอิสราเอลเยอรมนีและไอร์แลนด์นะครับมาในภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ครับนะครับส่วนในพื้นที่อื่นนะครับ อินโดนีเซียมี1รายนะครับกัมพูชามี1รายมาเลเซียมี1รายเมียนมามี2รายครับมาเลเซียแล้วก็เมียนมามาจากช่องทางธรรมชาตินะครับซึ่งในเมียนมาครับมีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวเมียนมานะครับก็เรียนให้ทราบครับสายพันธุ์กลายพันธุ์ที่เข้ามาได้ก็มาจากช่องทางธรรมชาตินี่แหละครับกลับมาช่องทางที่ผิดกฎหมายนะครับวันนี้นะครับผิดกฎหมายมีคนเข้ามา100กว่ารายครับนะครับ128รายครับนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังให้ดีครับเพราะว่า สายพันธุ์กลายพันธุ์นำมาสู่ความ ทำให้เกิดความยากลำบากในการรักษานะครับมาดูต่อครับ ดูแนวโน้มได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยครับวันนี้เป็นวันแรกที่มีตัวเลขน้อยกว่า 10,000 รายแล้วกำลังจะลดลงทุกวันครับมาดูครับจะเห็นว่าแนวโน้มนะครับมาดู กราฟเส้นตรงสีเขียวกับสีน้ำเงินครับสีเขียวเป็นการแสดงถึง กราฟของผู้ที่ติดเชื้อใน 71 จังหวัดนะครับไม่ใช่71นะคือต่างจังหวัดที่มี 61 จังหวัดที่ไม่รวมชายแดนภาคใต้นะครับแต่ว่าสีน้ำเงินครับเป็นกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับก็จะเห็นว่าการลดการแพร่ระบาดของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังดีกว่าในอีก 67 จังหวัดนะครับแล้วก็ดีกว่าชายแดนภาคใต้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขทั้งหมดนี้เนี่ยแสดงถึงการฉีดวัคซีนของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งมีจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้เป็นสิ่งที่ดีครับแต่นับวันเรามีการฉีดวัคซีนมากขึ้นนะครับเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับแต่ให้พี่น้องต้องระวังนะครับคลัสเตอร์เล็กๆในต่างจังหวัดที่เรานึกไม่ถึงเลยนะครับเช่นเทศกาลทั้งหลายงานมุทิตาจิตงานศพงานบุญต่างๆต้องระวังนะครับมาดูตัวเลขของกรุงเทพมหานครครับเมื่อวานนี้นะครับมี 1,700 กว่ารายวันนี้เหลือเพียง 1,500 กว่ารายเห็นไหมครับลดลงกว่าเดิม 200 กว่ารายครับแต่การตายเพิ่มขึ้น 13 คนนะครับจาก 12 เป็น 25 คนครับนะครับทีนี้มาดูครับการฉีดวัคซีนแน่นอนเลยครับทั้งประเทศนะครับ1เข็มได้ 44.1% 2 เข็มได้ 25.5% ตัวเลขของ2เข็มก็จะเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้ครับยังไม่พอที่จะให้หยุดการระบาดได้แต่กรุงเทพมหานครครับจำนวนเยอะมากนับว่าเพียงพอนะครับ1เข็มได้แล้ว 103.7% 2 เข็มได้ 49.2% นิดเดียวถึง 50% เพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้นะครับทั้ง1และ2เข็มนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่มากที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดลดลงและยังไงก็ตามครับพี่น้องคนไทยทุกคนก็ต้องช่วยกันนะครับระมัดระวังต่อไปการ์ดไม่ตกครับสำหรับผู้ที่ ขับรถสาธารณะทุกประเภทนะครับทางรัฐเป็นห่วงครับต้องการที่ให้ท่านฉีดวัคซีนได้ครบผู้ที่ฉีดวัคซีนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับให้มาฉีดที่ สถานีฉีดกลางบางซื่อนะครับโดยจะแจ้งผ่าน SMS แล้วก็ทางแอปวัคซีนบางซื่อครับนะครับอย่าลืมนะครับว่า3เดือนต่อไปนี้จะเป็น3เดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงของทั้งประเทศครับคือการแพร่ระบาดกำลังเริ่ม สงบลงเรากำลังจะควบคุมได้นะครับเพราะฉะนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายครับนะครับ โดยนะครับอันดับแรกพรก.ฉุกเฉินยังคงมีอยู่ถึง2เดือนถึง30พฤศจิกายนนะครับแต่ว่าเรื่องของพื้นที่ในการแบ่งสีแดงเข้มสีแดงสีส้มนะครับยังมีเหมือนเดิมครับนะครับแต่จะมีการปิด เปิดสิ่งที่ปิดมาแล้วและมีการผ่อนคลายสิ่งที่เปิดมาแล้วโดยมีเงื่อนไขครับนะครับโดยสิ่งกิจกรรมที่ปิดนะครับเราจะเปิด9ใน10ครับก็คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กห้องสมุดพิพิธภัณฑ์ศูนย์การเรียนรู้ร้านทำเล็บร้านสักนวดสปาโรงภาพยนตร์ ให้มีการเล่นดนตรีได้ในร้านอาหารนะครับยกเว้นที่ไม่เปิดคือศูนย์ประชุมศูนย์จัดนิทรรศการงานแสดงสินค้ายังไม่เปิดครับส่วนสิ่งที่เคยเปิดมาแล้วนะครับและผ่อนคลายมากขึ้นนะครับแต่สิ่งอันหนึ่งต้องเตือนครับห้ามรวมคนมากกว่า25คนนะครับแล้วในร้านอาหารครับมีคนตามเดิมนะครับตามจำนวนอัตราเดิมนะครับแต่เล่นดนตรีได้และห้ามมีสุราครับนะครับเคอร์ฟิวลดลงครับจาก 3 ทุ่มถึงตี 4เป็น 4 ทุ่มถึงตี 4นะครับร้านสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อร้านเสริมสวยสปาเปิดได้ถึง 3 ทุ่มครับสถานศึกษากวดวิชาเปิดได้ตามความเห็นชอบของเจ้าหน้าที่นะครับกีฬาเปิดได้หมดทุกประเภทครับยกเว้นสิ่งถ้าจะต้องการมีการชมนะครับเปิดให้ชมกีฬาเฉพาะกลางแจ้งเท่านั้นตามมาตรการที่กำหนดไว้ครับนะครับส่วนมาตรการเรื่องการกักตัวก็จะผ่อนคลายอีกนะครับผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศเข้ามาครับใครก็ตามที่ฉีดวัคซีนครบ แล้ว2เข็ม14วันนะครับจะกักตัวเหลือเพียง7วันเท่านั้นนะครับหรือใน7วันนั้นถ้าท่านไปในพื้นที่ท่องเที่ยวเช่นภูเก็ตท่านก็อยู่ตรงนั้นได้นะครับแต่ถ้าท่านฉีดวัคซีนไม่ครบหรือไม่ฉีดนะครับ คนเดินทางโดยทางอากาศกักตัว10วันเหลือเพียง10วันครับแต่ถ้าเดินทางทางบกเหมือนเดิมครับ14วันนะครับแล้วก็ ในที่กักตัวครับเช่น alternative quarantine หรือ state quarantine จะเพิ่มความสะดวกให้มากขึ้นนะครับเช่นให้มีการออกกำลังกายกลางแจ้งได้ให้มีการว่ายน้ำได้ปั่นจักรยานในที่ปิดได้นะครับสั่งซื้อสินค้าภายนอกได้ครับและมีประชุมได้ในบางครั้งนะครับเพราะฉะนั้นจะมีการผ่อนคลายอีกเยอะครับรวมทั้งนะครับเรื่องการท่องเที่ยวครับเราได้ปรับแผนเปลี่ยนการท่องเที่ยวนะครับจะค่อยๆเปิดเมืองต่างๆนะครับโดยจะจัดพื้นที่ให้เป็นถึงระดับอำเภอครับนะครับโดยแบ่งเป็น4ระยะด้วยกันนะครับระยะแรกคือระยะนำร่องนะครับเดือนตุลาคมทั้งเดือนครับ 1-31 ตุลาคมยังดำเนินการใน4จังหวัดเดิมที่เคยมีเปิดนำร่องอยู่แล้วโดยมีภูเก็ตเป็นศูนย์กลางนะครับต่อไปเป็นระยะที่1นะครับเดือนพฤศจิกายนครับ 1-30 นะครับก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก10จังหวัดเช่นกรุงเทพมหานครเชียงใหม่บางอำเภอนะครับระยะที่2ครับในเดือนธันวาคมทั้งเดือนครับเริ่มแต่1-31 ธันวาคมนะครับเพิ่มอีก20จังหวัดครับเช่นเชียงรายสงขลานะครับระยะที่3สุดท้ายนะครับคือระยะที่เริ่มตั้งแต่1มกราคม65เป็นต้นไปครับเราจะเพิ่มอีก13จังหวัดนะครับเช่นสุรินทร์สระแก้วและสตูลครับนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีการแบ่งพื้นที่เปิดการท่องเที่ยวแล้วนะครับการฉีดวัคซีนครับเรามีแผนเลยครับชัดเจนนะครับถึงสิ้นปี64ครับ คนไทยทั้งหมดเลยนะครับจะได้ฉีดวัคซีนครอบคลุมถึง 90% ครับโดยเราแบ่งอย่างนี้ครับ เดือนพฤศจิกายนครับเราจะฉีดได้ถึง 70% นะครับ1เข็มนะครับ1เข็มพฤศจิกายนได้ 70% 1 เข็มธันวาคมได้ 80% 2 เข็มเดือนธันวาคมครับจะฉีดได้ถึง 70% ครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้จะเป็นตัวอย่างที่ดีที่ทำให้การแพร่ระบาดลดลงแล้วก็เปิดการท่องเที่ยวได้นะครับทุกคนแต่ทุกคนต้องไม่ประมาทครับการ์ดไม่ตกด้วยนะครับที่มาดูต่อครับเพื่อสรุปได้เลยครับว่าสถานการณ์ในวันนี้นะครับผู้ติดเชื้อลดลง700 กว่าราย799 รายครับทำให้ผู้ติดเชื้อลดต่ำกว่าหมื่นแล้วเหลือ 9,489 รายครับผู้เสียชีวิตมีเพิ่มขึ้นบ้างเพียง 28 คนครับทำให้มีผู้เสียชีวิต 129 คนด้วยกันนะครับขณะนี้นะครับทั้งประเทศครับผู้ติดเชื้อใหม่ลดลงมาอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วต่ำกว่า 10,000 คนเป็นวันแรกครับและกำลังจะต่ำกว่านี้อีกเรื่อยๆนะครับโดยมีการฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 ทั้งประเทศครับ 44.1% ครบ 2 เข็มแล้ว 25.5% นะครับในขณะที่กรุงเทพมหานครครับมีการติดเชื้อใหม่ลงมาอยู่ระดับ 1,000 กลางๆแล้วจะลดลงอีกนะครับโดยมีการฉีดวัคซีนของกรุงเทพมหานครเข็มที่ 1 103.7% นะครับแล้วครบ 2 เข็มแล้ว 49.2% นับว่าเป็นจำนวนที่สูงนะครับการฉีดวัคซีนก็ฉีดเพิ่มขึ้นทุกวันครับก็จะทำให้การระบาดลดลงเรื่อยๆครับในขณะนี้จึงทำให้ประเทศไทยอยู่ในช่วงที่กำลังเปลี่ยนผ่านจากการระบาดของ COVID-19 มาเป็นการควบคุมได้นะครับโดยช่วงเปลี่ยนผ่านนี้พี่น้องต้องมีการมาตรการป้องกันควบคู่กันมาด้วยนะครับเพื่อให้มีการไม่ให้มีการระบาดใหม่ขึ้นมาอีกโดยมีมาตรการส่วนบุคคลที่เรียกว่าการป้องกันขั้นสูงสุด Universal Prevention นะครับและมีมาตรการระดับองค์กรหรือสถานประกอบการนะครับที่เรียกว่า COVID Free Setting โดยทำให้พื้นที่นั้นมีอากาศถ่ายเทได้สะดวกมีการคัดกรองด้วย ATK อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีมาตรการ DMHTT คือสวมหน้ากากเว้นระยะห่างครับนะครับการเปลี่ยนผ่านจะเห็นภาพชัดเจนได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปครับยังคงมีแต่ยังคงมีนะครับพรบฉุกเฉินครับจนถึง30พฤศจิกายนนะครับแล้วก็จะลดเวลาเคอร์ฟิวลงจาก3ทุ่มถึงตี 4เป็น4ทุ่มถึงตี 4ครับแล้วก็จะมีการเปิดมาตรการต่างๆที่เคยปิดนะครับในพื้นที่สีแดงเข้มและจะมีการจัดการกักตัวเข้าประเทศใหม่พร้อมกับการเปิดเมืองท่องเที่ยวนะครับรวมทั้งการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่องครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่เคยปิด10ชนิดนะครับจะเปิด9ใน10ชนิดนะครับอย่างมีเงื่อนไขนะครับเช่นศูนย์พัฒนาเด็กห้องสมุดพิพิธภัณฑ์ศูนย์การเรียนรู้ร้านทำเล็บร้านสักนวดและสปาโรงภาพยนตร์เล่นดนตรีในร้านอาหารได้นะครับแต่ที่ยังเปิดไม่ได้ก็คือศูนย์ประชุมศูนย์การจัดนิทรรศการและการแสดงสินค้าครับกิจกรรมที่เคยเปิดอยู่แล้วนะครับจะผ่อนคลายมากขึ้นโดยร้านอาหารให้มีการเล่นดนตรีได้นะครับแต่ห้ามจำหน่ายสุราห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อร้านเสริมสวยสปาเปิดได้ถึง3ทุ่มครับสถานกีฬาเปิดได้ทุกประเภทแต่มีผู้ชมการแข่งขันได้เฉพาะกลางแจ้งเท่านั้นนะครับด้านการกักตัวผู้เดินทางจากต่างประเทศครับจะผ่อนคลายเป็นอย่างมากนะครับถ้าท่านฉีดวัคซีนครบอย่างน้อย14วันแล้วจะกักตัวเพียง7วันหรือเข้าไปในพื้นที่ท่องเที่ยวเช่นภูเก็ตได้7วันครับนะครับถ้าท่านฉีดวัคซีนไม่ครบหรือไม่ฉีดนะครับการเดินทางทางอากาศจะกักตัว10วันลดลงนะครับแต่ถ้าเดินทางทางบกจะกักตัว14วันเท่าเดิมนะครับแล้วก็ขณะที่อยู่ใน quarantine ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น alternative quarantine หรือ stay quarantine จะมีกิจกรรมเพิ่มขึ้นครับและอำนวยความสะดวกให้มากขึ้นด้วยนะครับ ด้านการเปิดพื้นที่ท่องเที่ยวนะครับจะแบ่งพื้นที่ให้ละเอียดถึงระดับอำเภอแล้วก็แบ่งการเปิดพื้นที่ท่องเที่ยวเป็น4ระยะครับระยะนำร่องนะครับเดือนตุลาคมครับใช้พื้นที่4จังหวัดเดิมนะครับมีภูเก็ตเป็นศูนย์กลางครับนะครับต่อไปนะครับระยะที่1ครับเดือนพฤศจิกายนครับทั้งเดือนนะครับเปิดเพิ่มอีก10จังหวัดเช่นกรุงเทพมหานครและเชียงใหม่บางอำเภอนะครับระยะที่2ครับเปิดเดือนธันวาคมทั้งเดือนนะครับโดยเปิดเพิ่มขึ้นอีก20จังหวัด เช่นเชียงรายสงขลานะครับและระยะที่3ระยะตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปนะครับ1มกราคม65จะเปิดเพิ่มอีก13จังหวัดครับเช่นสุรินทร์สระแก้วสตูลครับนะครับเพราะฉะนั้นก็จะทั้งหมดนี้จะคล้องจองไปกับการฉีดวัคซีนเมื่อถึงสิ้นปีนี้ครับเราจะมีวัคซีนที่รัฐจัดหาให้นะครับ รวมทั้งเอกชนด้วยจะมีทั้งหมด 178.2 ล้านโดสนะครับ แล้วก็คนไทยครับจะได้รับวัคซีนครอบคลุมถึง 90% แล้วก็จะมีการจัดหาต่อๆไปปีต่อๆไปด้วยนะครับติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์นะครับ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา Siam บรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดี